insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News Podcast เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ห้า ตุลาคม ที่อาคารไอราวัตพัฒนา ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ดินแดง นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวถึงกรณีที่ก่อนหน้านี้มีคำสั่งแต่งตั้ง โยกย้ายข้าราชการระดับสูงของกรุงเทพ ซึ่งปรากฏกระแสข่าวลือว่ามีการเรียกรับเงินในการเลื่อนตำแหน่งนั้น นายชัชชาติชี้แจงว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่มีทางที่จะมีความคิดอย่างนั้น ถ้ามีการรับเงิน สุดท้ายคนที่รับจะต้องเป็นทาสของคนที่ให้เงิน ฉะนั้นขอยืนยันว่าไม่มีการเรียกรับเงินใดๆแน่นอน เพราะมีคณะกรรมการช่วยดูอย่างละเอียด ตนไม่ได้ตัดสินใจทั้งหมด มีการพิจารณาเรื่องนี้ มีความโปร่งใสและละเอียดรอบคอบโดยหลังจากที่มีคำสั่งโยกย้าย ได้รับกระแสตอบรับว่ามีความโปร่งใสยุติธรรม และให้เป็นธรรมกับคนที่อาวุโส แต่ถูกมองข้ามมาหลายครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นกำลังใจให้ เพราะเรื่องความยุติธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของการสร้างความสามัคคีในหมู่เพื่อนร่วมงานนายชัชชาติกล่าวอีกว่าการแต่งตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเต็มที่ มีการสอบคัดเลือก มีหลักเกณฑ์ทุกอย่าง ใช้ความสามารถกับเรื่องของประสบการณ์ระดับอาวุโสร่วมกันทั้งนี้ส่วนการแต่งตั้งโยกย้ายผู้อำนวยการเขตถือเป็นอำนาจของผู้ว่ากรุงเทพที่สั่งย้ายเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการประเมินผลงานทุกสามเดือน ถ้าทำไม่ได้จะให้ลาออกนั้น นายชัชชาติกล่าวว่าตนเองไม่เคยพูดว่าต้องลาออก แต่ถ้าทำงานแล้วไม่เหมาะกับตำแหน่งก็อาจจะต้องย้ายไปทำงานส่วนอื่นที่เหมาะสมกว่า ต้องเลือกคนให้ถูกกับงาน ยอมรับว่าเรื่องโยกย้ายอาจจะไม่ถูกใจทุกคน ก็ถือว่าให้เวลาสามเดือนทำงานพิสูจน์ตัวเองในช่วงเวลานั้นให้เต็มที่ ให้โอกาสทุกคนจริงๆแล้วไม่ได้บอกให้ลาออก ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น ประเด็นคืออาจไม่เหมาะกับงานหรือเปล่า ถ้าสามเดือนไม่เหมาะก็อาจจะมีตำแหน่งอื่นที่เขาเหมาะสมกว่า นายชัชชาติกล่าวและเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ หก ตุลาคม นายชัชชาติเผยแพร่ภาพสดผ่านทางแฟนเพจ Facebook ขณะลงพื้นที่ถนนทรงวาด เขตสัมพันธวงศ์เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมนายวิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่ากรุงเทพ โดยมีนายเพชรภูมิมา ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์และเจ้าหน้าที่ร่วมให้ข้อมูลขณะลงพื้นที่นายชัชชาติกล่าวว่าเมื่อวานไปดูที่เขตดุสิต ตอนนี้ต้องระวังน้ำเหนือเป็นหลัก ถนนทรงวาดตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว ยังไม่มีอะไร น้ำยังไม่พ้นคันกั้น ระดับน้ำปล่อยมา สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ที่บางไทร ยังไม่วิกฤต เดี๋ยวรอดู แต่จะมีรั่วซึมบ้าง อย่างที่เอกชนจะรั่วซึมผ่านกำแพงเข้ามาบ้าง แต่คันไม่ได้พัง ดูดออกให้เร็วกว่าที่เข้ามา ก็ไม่มีปัญหาอะไร วันนี้มาตรวจถนนทรงวาด ปีที่แล้วทรงวาดหนัก นายชัชชาติกล่าว โดยเมื่อสอบถามประชาชนว่าน้ำทะลักมาจากไหน ประชาชนกล่าวว่ามาจากการที่เรือวิ่ง กระทบกระสอบทรายพัง แต่ปีนี้ทำไว้หนาแน่นกว่าเดิม มีกรงเหล็กช่วยพยุงไว้ จากนั้นนายชัชชาติเดินเข้าไปตามซอยของถนนทรงวาด เพื่อสอบถามประชาชนว่าน้ำท่วมเข้าบ้านหรือไม่ โดยประชาชนระบุว่าต้องบล็อกน้ำเอาไว้ ปีนี้หนักกว่าปีที่แล้วน้ำเยอะกว่ามากด้านนายวิษณุกล่าวว่าได้เตรียมกระสอบทรายเอาไว้ กรณีที่น้ำมากก็จะนำมากั้นเพื่อเลี่ยงน้ำลงท่อไม่ให้เข้าถนน นายชัชชาติจึงกำชับให้มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดไว้เรียงกระสอบทราย นายชัชชาติกล่าวต่อว่าตรงนี้เป็นจุดฟันหลอ ซึ่งเราเรียงกระสอบทรายไว้แล้ว ก่อนให้นายวิษณุพาไปดูสถานที่จริง เพื่อสร้างความมั่นใจ เป็นกำลังใจให้พี่น้องต่างจังหวัด หลายที่ยังหนักอยู่ ขึ้นตอน สิบเจ็ดนาฬิกาตอนเดียว ตอนแรกคิดว่าจะขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกา ไม่ใช่ เขาบอก น้ำตายใช่ไหม มันขึ้นวันละหน นายชัชชาติกล่าว โดยนายวิษณุระบุว่า วันนี้กลายเป็นขึ้นตอนเย็น ทุกทีจะมีช่วงเช้า เจ็ดนาฬิกา จากนั้นนายชัชชาติพาไปชมจุดที่เรียงกระสอบทราย อุดฟันหลอริมเจ้าพระยา โดยชี้ว่าวันนี้น้ำแรงและขุ่น น้ำกำลังลงจึงไหลค่อนข้างแรง เรือวิ่งฉิว บางทีเรือแรงก็ทำให้เกิดคลื่น แต่เรือทวนน้ำก็ช้าหน่อย เพราะตอนนี้น้ำกำลังไหลลงแรง เขาปล่อยน้ำมา นายชัชชาติกล่าว ทั้งนี้นายวิษณุอธิบายเพิ่มเติมว่าช่วงนี้น้ำลง แต่ช่วงบ่ายน้ำก็จะเริ่มขึ้นอีก จะลงมากๆคือช่วง สามนาฬิกา ก่อนชี้ให้เห็นคราบน้ำท่วม ซึ่งมีกระสอบทรายเตรียมไว้นายชัชชาติกล่าวอีกว่าเฝ้าระวังอยู่ เรือด่วนเจ้าพระยาก็ยังวิ่งอยู่ แต่ไปช้าๆ วิ่งทวนน้ำไป พร้อมสอบถามนายเพชร ผู้ช่วยผอ.เขตสัมพันธวงศ์ว่าเรียบร้อยดีหรือไม่ มีจุดไหนที่ยังเป็นจุดอ่อนนายวิษณุกล่าวเสริมว่าเรามีงบประมาณที่จะมาสร้างเขื่อน กำลังหาตัวผู้รับเหมา และล่าสุดได้ผู้รับเหมาแล้ว ซึ่งตนรับปากพี่น้องประชาชนไว้ไม่เกินเจ็ดเดือน จะแล้วเสร็จนายชัชชาติกล่าวทิ้งท้ายว่าสถานการณ์น่าจะได้นะ ไม่มีปัญหาอะไร ทุกจุดเฝ้าระวังเต็มที่ สู้ๆ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องต่างจังหวัดทุกคนที่ประสบอุทกภัยอยู่ ทางเหนือเชียงใหม่น่าจะดีขึ้นแล้ว กรุงเทพยังไม่ท่วม ตอนนี้ตั้งรับเต็มที่ ขอโชคดีบ้าง ฝนไม่ตก นายชัชชาติกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ